เวียดนาม เฉลิมฉลองยิ่งใหญ่ ครบรอบ 50 ปีการรวมชาติเวียดนาม และการสิ้นสุดสงครามเวียดนาม และวันที่ 2 กันยายน 2025 เป็นวันครบรอบ 80 ปี การประกาศเอกราชของเวียดนาม ซึ่งเป็นวันชาติของเวียดนาม วันที่ 30 เมษายน 2025 ครบรอบ 50 ปี วันรวมชาติเวียดนาม 50 ปีแห่งชัยชนะ ความเสียสละ และการเดินทางสู่ความรุ่งเรือง วันนี้เมื่อ 50 ปีก่อน คือวันที่ 30 เมษายน 1975 เป็นวันที่ชาวเวียดนามทั้งประเทศจดจำในฐานะวันแห่งชัยชนะ และการรวมแผ่นดินเวียดนาม กรุงไสงอนได้รับการปลดปล่อย สงครามเวียดนามได้สิ้นสุดลง และประเทศเวียดนามได้รวมกันเป็นหนึ่งเดียวอย่างสมบูรณ์ ครึ่งศตวรรษผ่านไป เวียดนามได้พิสูจน์ให้โลกเห็นถึงพลังของความสามัคคี ความมุ่งมั่น และหัวใจของประชาชน เวียดนามได้ลุกขึ้นมาเป็นประเทศที่แข็งแกร่ง มีเศรษฐกิจที่เติบโต และเป็นจุดหมายปลายทางอีกแห่งหนึ่งที่คนทั่วโลกอยากมาเยือน ชาวเวียดนามหลายพันคน ร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปี สิ้นสุดสงครามเวียดนาม วันที่ผู้นำประเทศคอมมิวนิสต์เรียกว่าชัยชนะแห่งศรัทธา การเฉลิมฉลองในวันนี้สิ้นสุดลงด้วย ขบวนพาเหรดในนครโฮจิมินห์ โดยมีทหารนับพันนายเดินสวนสนาม และมีโชว์เครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์ที่ผลิตในรัสเซีย ขณะที่ประชาชนชาวเวียดนามโบกธงแดงและร้องเพลงชาติ วันครบรอบแห่งประวัติศาสตร์นี้จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงการรวมประเทศเวียดนามอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ 30 เมษายน 2518 เมื่อเวียดนามเหนือที่อยู่ภายใต้การปกครองของคอมมิวนิสต์เข้ายึดไซงอน เมืองหลวงของเวียดนามใต้ที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา และเปลี่ยนชื่อเป็นโฮจิมินห์ซิตี้ไม่นานหลังสิ้นสุดสงคราม เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ก่อตั้งประเทศของทางเหนือ โตเลิม เลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม และผู้นำสูงสุดของประเทศกล่าวว่า นี่คือชัยชนะแห่งศรัทธา และยังเป็นชัยชนะของความยุติธรรมเหนือความอยุติธรรม ผู้นำเวียดนามได้อ้างถึงคำขวัญหนึ่งของโฮจิมินห์ด้วย เวียดนามเป็นหนึ่งเดียว ประชาชนเวียดนามเป็นหนึ่งเดียว แม้น้ำอาจเหือดแห้ง ภูเขาอาจพังทลาย แต่ความจริงจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ทั้งนี้การล่มสลายของไซง่อน 2 ปีหลังจากที่ วอชิงตันถอนทัพสุดท้ายออกจากเวียดนาม ถือเป็นจุดสิ้นสุด ความขัดแย้ง 20 ปี ที่ฆ่าชีวิตชาวเวียดนามไป 3 ล้านคน และชาวอเมริกัน 60,000 คน ซึ่งหลายคนเป็นทหารหนุ่มที่ถูกเกณฑ์เข้ากองทัพ ผู้สื่อข่าวรายหนึ่งของรอยเตอร์ที่อยู่ในเมืองโฮจิมินห์ในวันสิ้นสุดสงครามเผยว่า กองทัพคอมมิวนิสต์บุกเข้าไปในเมืองหลวงของเวียดนามใต้ โดยแทบไม่ได้รับการต่อต้านใด ๆ สร้างความโล่งอกให้กับประชาชนที่หวาดกลัวการสู้รบนองเพลิงในนาทีสุดท้าย นักข่าวรายนี้เล่าถึงกองทัพที่ได้รับชัยชนะว่า มีทหารติดอาวุธที่น่าเกรงขาม และสวมชุดทหารสีเขียวป่า แต่ก็มีบางคนที่เดินเท้าเปล่า เหตุการณ์เหล่านั้นได้ฝังตัวลึกอยู่ในความทรงจำของใครหลายคน ทั้งภาพเฮลิคอปเตอร์ของสหรัฐ ที่กำลังอพยพผู้คนกว่า 7,000 คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวเวียดนาม ขณะที่รถถังของเวียดนามเหนือกำลังเข้ามาใกล้ ขณะที่เที่ยวบินสุดท้ายของกองทัพออกเดินทางจากหลังคาของสถานทูตอเมริกาในเวียดนาม เมื่อเวลา 7:59 นาทีของวันที่ 30 เมษายน เพื่อพานาวิกโยธินสหรัฐชุดสุดท้ายออกจากไซงอน อนุง การรวมประเทศเวียดนามอย่างเป็นทางการ สิ้นสุดลงหลังจากวันสิ้นสุดสงคราม 1 ปี หรือเรียกได้ว่า 22 ปีหลังจากที่ประเทศถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน หลังสิ้นสุดการปกครองภายใต้อาณานิคมของฝรั่งเศส